เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับ Vios ตัวท็อปสุดเลยครับ Vios ตัว S ท็อปสุดไมล์ดิจิตอลตัวรถก็ยังสวยครับสีสันสวยเงางามทั้งคันรถสภาพดีทั้งภายนอกภายในเบาะ ผ้าฟูๆครับไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า คุ้มๆนะครับบอดี้เดิมๆไม่มีชนหนักเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้ได้อีกยาวยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นครับ ช่วงล่างยังดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังขับดีแน่นนุ่ม สภาพดีเลยนะครับกับราคาเพียง หกหมื่นแปดพัน บาทครับราคามอเตอร์ไซค์ครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ขับเที่ยวขับเดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ภายในแอร์เย็นฉ่ำภาษีหกเจ็ดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆพิกัดดูรถอยู่เสาไห้สระบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ คันหน้าบางๆครับชุมโช้คซ้ายขวาเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานไมล์ดิจิตอลครับเป็นตัวท็อปไมล์เพียง สองแสนหนึ่ง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ